หลังประตูเรือนกรรมฐานที่เต็มไปด้วยความลับสุดช็อก ลมหนาวพัดผ่านยอดไม้ เสียงใบไผ่เสียดสีแผ่วเบา ดวงจันทร์เต็มดวงทอแสงนวลเหนือลานวัด ภายในเรือนกรรมฐาน เงาสะท้อนจากตะเกียงน้ำมันสั่นไหว พื้นไม้เก่าเอียดอาร์ตเมื่อมีการเคลื่อนไหว กลิ่นสมุนไพรและธูปลอยอบอวลในอากาศ พระอาจารย์บุญส่งวัย เก้าสิบสาม ปี นั่งขัดสมาธินิ่งอยู่กลางห้อง เปลือกตาหลับสนิท ลมหายใจเป็นจังหวะช้าและมั่นคง รอบกายท่านมีขันน้ำมนต์สามใบ ภายในมีน้ำใสส่องประกายประหลาด พระเณรผู้ช่วยยืนนิ่งไม่กล้าเอ่ยวาจา จู่ๆแสงในห้องก็ริบหรี่ลง อากาศหนาวเย็นวูบ ประตูเรือนกรรมฐานปิดเองเสียงดังปัง เสียงบางอย่างดังแผ่วจากใต้พื้น เหมือนเสียงทารกร้องไห้เบาๆ พระอาจารย์ลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาท่านแดงวาบด้วยแสงประหลาด เอนน้อยรูปหนึ่งหน้าซีดเผือด มือสั่นขณะถือขันน้ำมนต์ หลวงพ่อเสียงอะไรครับนั่น พระอาจารย์ไม่ตอบ ท่านยกมือชี้ไปที่มุมห้องมืดสนิท เสียงร้องเด็กทวีความชัดเจน ทันใดนั้น แสงไฟกลับมาสว่างวาบ ทุกคนในห้องตกใจสุดขีด ที่กลางพื้นเรือนไม้ มีทารกสามคน นอนเรียงกันเปลือยเปล่า แต่ละคนมีดวงตาสีเทาขุ่น ไร้เสียงไร้การร้องไห้ พระอาจารย์พนมมือสวดเบาๆ เสียงสวดฟังคล้ายภาษาที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน พระเณรต่างมองหน้ากันนิ่ง เอนรูปหนึ่งถอยหลังล้มลงกับพื้น พระทารกคนหนึ่ง ค่อยๆลืมตา และยิ้มให้ทั้งที่ยังไม่ควรยิ้มได้ แสงจากตะเกียงกระพริบแรง เงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนผนัง มันไม่ใช่เงาของใครในห้องนั้นเลย แล้วเสียงที่แท้จริงก็ดังขึ้นจากพื้นไม้ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเด็ก มันเป็นเสียงของใครบางคนที่คุ้นหู เสียงผู้หญิง อ่อนโยนแต่เศร้าโศก อย่าพรากเขาไป พวกเขาคือของข้า พระอาจารย์หยุดสวดทันที ใบหน้าท่านเปลี่ยนสี รอยยิ้มของทารกทั้งสามกลายเป็นรอยยิ้มเย็นเยียบ พระเณรที่ยืนใกล้ประตูรีบเปิดหนี แต่ประตูไม่ขยับ แม้จะผลักแรงเท่าไร เสียงสวดเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้ออกมาจากปากพระอาจารย์ มันมาจากทั้งสามทารกนั้น พวกเขานั่งขึ้นช้าๆ ขยับตัวพร้อมกัน พูดเป็นจังหวะเดียวกัน คำสวดนั้นทำให้พื้นเรือนเริ่มสั่น ภาพในกระจกเล็กบนผนังเปลี่ยนรูป แสดงให้เห็นหญิงคนหนึ่งในชุดขาว เธอนั่งอยู่ข้างพระอาจารย์ ยิ้มอย่างที่ไม่ควรยิ้มได้ และเธอก็หายวับไป แต่เสียงของเธอยังคงอยู่ในอากาศ เจ้าสัญญากับข้าว่าจะดูแลพวกเขา พระอาจารย์หลับตาแน่น น้ำตาท่านไหลเงียบๆไม่มีใครในเรือนนั้นกล้าขยับ ทุกคนได้แต่ยืนนิ่ง ฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา ไม่ใช่แค่ความลี้ลับของธรรมะ แต่คือบางสิ่งที่เกินขอบเขตของมนุษย์จะเข้าใจ ลมหนาวพัดผ่านยอดไม้ เสียงใบไผ่เสียดสีแผ่วเบา ดวงจันทร์เต็มดวงทอแสงนวลเหนือลานวัด ภายในเรือนกรรมฐาน เงาสะท้อนจากตะเกียงน้ำมันสั่นไหว พื้นไม้เก่าเอียดอาร์ตเมื่อมีการเคลื่อนไหว กลิ่นสมุนไพรและธูปลอยอบอวลในอากาศ พระอาจารย์บุญส่งวัย เก้าสิบสาม ปี นั่งขัดสมาธินิ่งอยู่กลางห้อง เปลือกตาหลับสนิท ลมหายใจเป็นจังหวะช้าและมั่นคง รอบกายท่านมีขันน้ำมนต์สามใบ ภายในมีน้ำใสส่องประกายประหลาด พระเณรผู้ช่วยยืนนิ่งไม่กล้าเอ่ยวาจา จู่ๆแสงในห้องก็ริบหรี่ลง อากาศหนาวเย็นวูบ ประตูเรือนกรรมฐานปิดเองเสียงดังปัง เสียงบางอย่างดังแผ่วจากใต้พื้น เหมือนเสียงทารกร้องไห้เบาๆ พระอาจารย์ลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาท่านแดงวาบด้วยแสงประหลาด เอนน้อยรูปหนึ่งหน้าซีดเผือด มือสั่นขณะถือขันน้ำมนต์ หลวงพ่อเสียงอะไรครับนั่น พระอาจารย์ไม่ตอบ ท่านยกมือชี้ไปที่มุมห้องมืดสนิท เสียงร้องเด็กทวีความชัดเจน ทันใดนั้น แสงไฟกลับมาสว่างวาบ ทุกคนในห้องตกใจสุดขีด ที่กลางพื้นเรือนไม้ มีทารกสามคน นอนเรียงกันเปลือยเปล่า แต่ละคนมีดวงตาสีเทาขุ่น ไร้เสียงไร้การร้องไห้ พระอาจารย์พนมมือสวดเบาๆ เสียงสวดฟังคล้ายภาษาที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน พระเณรต่างมองหน้ากันนิ่ง เอนรูปหนึ่งถอยหลังล้มลงกับพื้น พระทารกคนหนึ่ง ค่อยๆลืมตา และยิ้มให้ทั้งที่ยังไม่ควรยิ้มได้ แสงจากตะเกียงกระพริบแรง เงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนผนัง มันไม่ใช่เงาของใครในห้องนั้นเลย แล้วเสียงที่แท้จริงก็ดังขึ้นจากพื้นไม้ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเด็ก มันเป็นเสียงของใครบางคนที่คุ้นหู เสียงผู้หญิง อ่อนโยนแต่เศร้าโศก อย่าพรากเขาไป พวกเขาคือของข้า พระอาจารย์หยุดสวดทันที ใบหน้าท่านเปลี่ยนสี รอยยิ้มของทารกทั้งสามกลายเป็นรอยยิ้มเย็นเยียบ พระเณรที่ยืนใกล้ประตูรีบเปิดหนี แต่ประตูไม่ขยับ แม้จะผลักแรงเท่าไร เสียงสวดเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้ออกมาจากปากพระอาจารย์ มันมาจากทั้งสามทารกนั้น พวกเขานั่งขึ้นช้าๆ ขยับตัวพร้อมกัน พูดเป็นจังหวะเดียวกัน คำสวดนั้นทำให้พื้นเรือนเริ่มสั่น ภาพในกระจกเล็กบนผนังเปลี่ยนรูป แสดงให้เห็นหญิงคนหนึ่งในชุดขาว เธอนั่งอยู่ข้างพระอาจารย์ ยิ้มอย่างที่ไม่ควรยิ้มได้ และเธอก็หายวับไป แต่เสียงของเธอยังคงอยู่ในอากาศ เจ้าสัญญากับข้าว่าจะดูแลพวกเขา พระอาจารย์หลับตาแน่น น้ำตาท่านไหลเงียบๆ ไม่มีใครในเรือนนั้นกล้าขยับ ทุกคนได้แต่ยืนนิ่ง ฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา ไม่ใช่แค่ความลี้ลับของธรรมะ แต่คือบางสิ่งที่เกินขอบเขตของมนุษย์จะเข้าใจ แสงจันทร์ลอดผ่านบานเกล็ดไม้ ทอดเงาจางๆบนพื้น เรือนกรรมฐานเงียบสงัดราวไม่มีสิ่งมีชีวิต พระเณรหลายรูปยังคงยืนนิ่ง ดวงตาเบิกโพลง ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นคือความจริงหรือภาพลวงตา หลุมที่กลางเรือนยังเปิดอ้า แต่ไม่มีร่องรอยของพระอาจารย์อีกแล้ว เพียงผ้าจีวรผืนหนึ่ง ตกพาดอยู่ขอบหลุม สะบัดเบาๆตามแรงลม เอนน้อยที่ยืนใกล้ที่สุด ค่อยๆย่างเท้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดในหูตัวเอง เขาโน้มตัวลงมองในหลุม ความมืดด้านล่างไม่ตอบกลับ ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว มีเพียงกลิ่นหอมของดอกไม้แห้ง เจือด้วยกลิ่นควันธูปเก่า ทันใดนั้น เสียงเด็กเล็กดังขึ้นข้างหูเขา ลุงไปแล้ว เราอยู่กับเธอ เอนน้อยสะดุ้งเฮือก หันกลับมาทันที ทารกทั้งสามนั่งมองเขา ไม่ยิ้มไม่ขยับ เพียงมอง เหมือนรออะไรบางอย่างจากเขา พระเณรอีกรูปหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆ ยกมือพนม สั่นเล็กน้อย พวกเราจะทำอย่างไรกับพวกเขา ไม่มีใครตอบ เพราะไม่มีใครรู้คำตอบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทำให้ทุกคนในวัดรู้ว่า ชีวิตพวกเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคืน เมื่อแสงจันทร์ฉายลงเรือนกรรมฐาน เสียงสวดแผ่วเบาจะดังก้อง แม้ไม่มีผู้ใดอยู่ภายใน บางครั้ง เงาเด็กสามคนจะปรากฏที่ชายลาน ยืนมองเรือนไม้เก่า ดวงตาสีเทาขุ่นสะท้อนแสงจันทร์ เอนบางรูปฝันซ้ำ เห็นพระอาจารย์ยืนอยู่ในความมืด โอบเด็กทั้งสามไว้ ก่อนจะหันมา และพูดว่า จงเฝ้าไว้ให้ดี เพราะสิ่งที่รออยู่ในความมืด ยังไม่ถูกปลดปล่อยทั้งหมด เช้าวันถัดมา หมอกหนาทึบคลุมทั่วบริเวณวัด ต้นไม้เงียบงันไร้เสียงนก แม้แต่ลมหายใจก็ฟังดูหนักและเย็นเยียบ พระรูปเจ้าอาวาสผู้เพิ่งกลับจากกิจนิมนต์ เดินเข้าใกล้เรือนกรรมฐาน แววตาท่านนิ่งแต่เริ่มแปรเปลี่ยนเมื่อย่างเท้าขึ้นบันไดไม้ เสียงแรกที่ท่านได้ยิน ไม่ใช่เสียงของพระอาจารย์ ไม่ใช่เสียงของเอน แต่เป็นเสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงของเด็ก หัวเราะเบาๆสั้นๆแล้วเงียบ เจ้าอาวาสหยุดชะงัก เงี่ยหูฟัง ภายในเรือนเงียบสนิท เมื่อท่านเปิดประตู ก็พบพระเณรนั่งเรียงกันอยู่ในท่าขัดสมาธิ ใบหน้าเคร่งขรึม ไม่มีผู้ใดพูด บนพื้นตรงกลาง มีวงกลมวาดด้วยผงสีขาว และภายในวงนั้น เด็กทั้งสามกำลังหลับตา นั่งนิ่งไม่ไหวติง แต่ที่ผิดปกติคือ ใต้ดวงตาเล็กๆ นั้น มีคราบน้ำตาแห้งกรัง เจ้าอาวาสมองเงียบๆ แล้วเอ่ยถาม ใครเป็นคนวาดวงไว้ ไม่มีเสียงตอบ เพียงแต่เอนรูปหนึ่งหลุบตา น้ำเสียงสั่น พวกเขาขอให้ทำครับหลวงพ่อพวกเขาบอกว่าจะไม่ให้มันออกมาถ้าเราไม่ลบเส้น เจ้าอาวาสนิ่งงัน ใจเต้นแรง ลมหายใจติดขัดครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ แต่ทันทีที่ปลายเท้าแตะขอบวง สายลมแรงก็พัดวูบเข้ามาภายในห้อง ฝุ่นปลิวว่อน ประตูปิดเองเสียงดังลั่น เงาของเจ้าอาวาสสะท้อนอยู่บนผนัง แต่ไม่ใช่เงาของผู้เดียว มีเงาอีกเงาหนึ่ง สูงกว่าบางกว่า กำลังยืนซ้อนอยู่ด้านหลัง และที่น่ากลัวที่สุด มันยิ้ม เด็กทั้งสามลืมตาพร้อมกัน แล้วพูดพร้อมกัน อย่าลบเส้นไม่งั้นมันจะออกมา เสียงหัวเราะแว่วมาอีกครั้ง ดังจากใต้พื้น จากหลังฝาไม้ และจากด้านหลังเงาเจ้าอาวาสเอง เจ้าอาวาสชะงัก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงชีพจรในหู ท่านไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว เงาที่ซ้อนอยู่ด้านหลัง ค่อยๆเอียงคอ เหมือนสำรวจเหมือนดมกลิ่น ลมหายใจเย็นหยะเยือกเป่ารดต้นคอท่าน แม้ในห้องจะเงียบ แต่เสียงในหัวของเจ้าอาวาสกลับดังก้อง เสียงหนึ่งที่ไม่ใช่ของตน เจ้าก็เคยรู้จักข้าจำไม่ได้หรือ ท่านพยายามหลับตา แต่ภาพในความมืดกลับชัดเจนยิ่งขึ้น ภาพของอดีต เมื่อครั้งยังเป็นเอน ภาพเรือนกรรมฐานหลังนี้ ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปิดตาย ภาพของพระอาจารย์ในวัยหนุ่ม ผู้ยืนกลางวงพิธีกรรม พร้อมหญิงสาวผู้หนึ่ง เธอสวมชุดขาว ดวงตาเศร้า และอุ้มบางสิ่งไว้ในบอก เงาบางสิ่งที่วันนี้ กลับมาอีกครั้ง เจ้าอาวาสลืมตาขึ้น พบว่าทุกสายตาในห้องมองมาที่ตน แม้แต่เด็กทั้งสาม ที่ตอนนี้ยืนขึ้นโดยไม่มีใครช่วยพยุง ท่านจำได้แล้วใช่ไหม เด็กคนกลางพูด เสียงนั้นเป็นเสียงของพระอาจารย์บุญส่ง เขาไม่จากไปไหน เด็กคนเล็กผู้เสริม เขาแค่รอใครสักคนเปิดประตูอีกครั้ง เจ้าอาวาสพนมมือ เสียงท่านสั่น ข้าข้าคิดว่าเราผนึกมันไว้แล้ว เด็กทั้งสามส่ายหน้า แล้วชี้ไปที่วงล้อมผงขาวบนพื้น เส้นนี้ไม่ใช่การป้องกัน แต่มันคือเครื่องหมายคำสัญญา ในวินาทีนั้น เสียงฝาไม้ด้านหลังห้อง ดังเอียดช้าๆ เงานั้นเคลื่อนตัว แยกออกจากผนัง และเริ่มเดินออกมาทีละก้าว ดวงตาสีดำสนิท ไม่มีแววชีวิต ริมฝีปากแย้มยิ้ม เยือกเย็น พร้อมเสียงกระซิบ ถึงตาของเจ้าแล้วผู้ที่เคยลืมคำสัญญา เจ้าอาวาสก้าวถอยหลัง ฝ่าเหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าผาก ทุกย่างก้าวของเงานั้น คล้ายทำให้ห้องทั้งห้องเย็นลง พื้นไม้เริ่มมีน้ำหยด เย็นจัด ไหลซึมมาจากฝา ราวกับกำแพงวัดเอง กำลังร้องไห้ เอ็นรูปเล็กสุดสะอื้นเบาๆแต่ยังนั่งอยู่ในวง ไม่กล้าขยับ ดวงตาเขาจ้องเงานั้นเขม็ง หลวงพ่ออย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มัน กลืนเขาไป เจ้าอาวาสยืนนิ่ง ใจหนึ่งอยากวิ่งหนี แต่ขากลับเหมือนถูกยึดไว้ด้วยน้ำหนักที่มองไม่เห็น เงานั้นเดินผ่านวงผงขาวไม่ได้ แต่ไม่ถอย มันยืนนิ่ง ดวงตาสีดำยังจ้องเจ้าอาวาส ราวกับรู้จักเขาดี เจ้าจำหญิงคนนั้นได้ไหม เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ราวลมพัดผ่านหู เธอคือผู้ฝากฝังลูกให้ข้าแต่เจ้าเป็นคนตัดขาดคำมั่นนั้น เจ้าอาวาสหลุบตา ริมฝีปากเขาสั่น ข้าไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเช่นนี้ เงาหัวเราะเบาๆเสียงแหบพร่าแต่แฝงความเยาะเย้ย พระอาจารย์บุญส่งยอมแลกทุกอย่างไว้แล้ว เขาใช้ชีวิตเฝ้าไว้ตลอดเก้าสิบปี แต่เมื่อเจ้าเผลอเปิดประตู เสียงเงียบลง ก่อนจะตามด้วยเสียงบางอย่างใต้พื้น เสียงคล้ายหัวใจหลายดวง เต้นพร้อมกัน แรงและเร็วขึ้น เด็กทั้งสามยกมือขึ้นพร้อมกัน วาดอักขระกลางอากาศ แสงสว่างจางๆลอยจากปลายนิ้ว ค่อยๆล้อมรอบเจ้าอาวาส เหมือนเกราะบางที่มองเห็นได้ แต่เงานั้นหัวเราะอีก ดังขึ้นกึกก้องกว่าเดิม ข้าไม่ได้ต้องการเขา ข้าต้องการสิ่งที่อยู่ในตัวเจ้า เจ้าคือผู้เปิด และเจ้าต้องเป็นผู้ปิด ไม่เช่นนั้นข้าจะออกไป ลมแรงพัดตะเกียงดับพรึบ เรือนมืดสนิทอีกครั้ง เหลือเพียงแสงสว่างจากอักขระในมือเด็กทั้งสาม ที่ยังล้อมเจ้าอาวาสไว้ เสียงหัวใจของท่าน เต้นดังจนแสบหู แล้วคำถามหนึ่งผุดขึ้นในใจ คำถามที่เขาไม่กล้าถามมาตลอดหลายสิบปี จริงหรือที่ข้าคือผู้เปิดมันในครั้งแรก เสียงในหัวเงียบไปชั่วครู่ ราวกับเงานั้นรับรู้ความคิดของเขา แล้วเสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้ง แผ่วแต่คมกริบ ใช่เจ้าคือผู้เปิดในวันนั้น เจ้าคือคนที่เชื่อว่าไม่มีอะไรอยู่จริง เจ้าคือคนที่รื้อผนึกเพื่อพิสูจน์ แล้วทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง หัวใจเจ้าอาวาสแทบหยุดเต้น ภาพในอดีตแล่นวาบ ภาพของชายหนุ่มในจีวรหม่น ผู้แอบเข้าเรือนกรรมฐานกลางดึก เพื่อพิสูจน์เรื่องเล่าเก่าแก่ ที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพียงตำนานหลอกเด็ก เขาจำได้ คืนที่เขารื้อไม้กระดานบานหนึ่ง พบกล่องไม้โบราณ เต็มไปด้วยอักขระโบราณ และขวดแก้วเล็กๆที่มีของบางอย่างข้างใน ของที่ยังหายใจ เขาเปิดมัน แค่นั้นเอง แล้วเขาก็หนีไป ไม่เคยเล่าความจริงกับใคร ไม่เคยสารภาพแม้แต่กับพระอาจารย์บุญส่ง ผู้ที่ต้องแบกภาระเฝ้าเงานั้น เพียงลำพัง เจ้าอาวาสทรุดเข่าลง ดวงตาเบิกโพลง ข้าข้าคือผู้ปล่อยเขา ทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะของเงาดังสะท้อนในทุกผนัง แหลมสูงรัวเร็วราวกับหลายเสียงประสานกัน แสงจากอักขระเริ่มสั่นไหว วงผงขาวบนพื้นเริ่มแตกกระจาย ลมหายใจของทุกคนในห้องกลายเป็นไอขาว เด็กทั้งสามหันมาพร้อมกัน เสียงพวกเขาสั่นเครือ แต่ยังหนักแน่น ท่านต้องเลือกตอนนี้ จะเป็นคนผนึก หรือเป็นทางผ่านให้อีกสิ่งออกมา เสียงเงาหยุดหัวเราะ และพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงชัดเจน หากเจ้ากล้าเผชิญข้า จงมองเข้าตาของข้าอีกครั้ง เจ้าอาวาสเงยหน้า ตาเขาเบิกกว้าง และเงานั้น เริ่มเผยโฉมที่แท้จริงออกจากความมืด กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นธูปเก่ากระจายทั่วห้อง เงาร่างนั้นไม่ใช่คน ไม่ใช่วิญญาณ มันคือบางสิ่ง ที่ไม่ควรถูกตั้งชื่อในโลกมนุษย์นี้เลยด้วยซ้ำ เจ้าอาวาสหลับตาลง หายใจลึก เสียงรอบกายเงียบงัน มีเพียงเสียงหัวใจของเขาเอง เต้นช้าแต่หนักแน่น เขารู้แล้วว่า ไม่มีใครหนีอดีตพ้น ไม่มีใครหนีคำสัญญาที่ผิดไปได้ มือเหี่ยวย่นยกขึ้นพนม พร้อมเปล่งเสียงสวด ถ้อยคำโบราณ ที่พระอาจารย์บุญส่งเคยสอนเมื่อครั้งยังเป็นเอน นะโมตัสสะ แสงอัคระจากเด็กทั้งสาม เริ่มสว่างขึ้น ล้อมรอบร่างเจ้าอาวาส ก่อเกิดเป็นวงแสงขาวบริสุทธิ์ ตัดกับเงาดำมืดที่ยังพยายามยื่นมือเข้ามา เจ้าอาวาสลืมตา ประกายตาสงบนิ่ง ข้ายอมรับ และข้าขอเป็นผู้จบวงจรนี้ด้วยตัวเอง ร่างเขาก้าวข้ามเส้นผงที่แตกกระจาย เข้าไปเผชิญหน้าเงาดำ มือยังพนม เสียงสวดยังไม่หยุด เงานั้นกรีดร้อง เสียงสูงจนแสบแก้วหู มันถอยร่นบิดเบี้ยว ก่อนจะแตกสลายเป็นหมอกดำ และถูกดูดกลับสู่พื้นดิน ในขณะที่วงแสงสว่างขึ้นจนหน้าตาพร่ามัว จากนั้นทุกอย่างเงียบ สงบ เหมือนไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น เด็กทั้งสามทรุดลงนั่ง แววตาเต็มไปด้วยน้ำตา พวกเขาหายใจช้า เหมือนได้รับการปลดปล่อย แต่ตรงกลางเรือน ไม่มีร่างของเจ้าอาวาสอีกแล้ว เหลือเพียงผ้าจีวร ที่พับไว้อย่างเรียบร้อย และลูกประคำที่เปล่งแสงอ่อน พระอาจารย์บุญส่ง เฝ้าไว้ตลอดชีวิต เจ้าอาวาส จบคำสัญญาด้วยชีวิตเช่นกัน วัดป่าแห่งนั้นยังคงเงียบงัน แต่ในทุกค่ำคืน เมื่อแสงจันทร์ตกต้องเรือนกรรมฐาน เสียงสวดบทเก่า ยังคงดังก้องแผ่วเบา ราวกับคำสัญญา ที่ไม่มีวันเลือนหายไปจากกาลเวลา